ตัวนู้นก็ดี
แล้วไอ้ตัวที่สองที่ว่ามัน
ตัว
ที่ว่ามันฝืดเป็นไงไม่ฝืดยังที่นี่
นั้นก็ หายฝืดแล้ว
หายฝืดแล้วทำยังไงพี่ไปทำไง
โยมเริ่มมาทำ
ยมเลือดใช่ไหม
ตั้งใหม่ตั้งศูนย์ใหม่
อ๋อ
ขันแบบมันยักยักยัก
เออ
ขันเลยมันไม่ได้ตั้งศูนย์ไม่ได้บังคับ
อืม วันนี้หลวงพี่ประเวศ
ไม่ได้ตั้งเลย
ก็ได้มาทดลองสูบสาด
ติดตั้งเรียบร้อยเลยก็นีู่
ส บฮอนด้าตัวใหม่ของวัดหนองฟาน
สองเครื่องพอ
ซึ่งมีจำนวน 2เครื่อง ก็ผ่านทั้ง2เครื่องตอนนี้ก็น้ำก็ไหลสะดวกดี
สะดวกรับรองคือไหลจ้วกทั้งสองเครื่องเลย
ครับครับครับลองดูเลย
ไหลพุ่งอย่างดีไม่เกิน4 วันเต็ม
โอ้แจ๋วเลยแจ๋วเลย
ไม่เกิน4 คิวก็เต็ม
ครับครับ
ไม่มีสะดุดเครื่องก็เบา
ครับ
เครื่องไหลที่ไหลมาก
อ่า
เครื่องเพราะว่า
อันนี้ก็ไหลแรงอยู่สระน้ำวัดหนองฟานก็ไหล
เพราะไอ้เครื่องตัวนี้มันต่ำไอ้นี่มันเครื่องใหม่
ใช่ใช่
มันอยู่สูงมันก็แรงดี จ้า
อันนี้หลวงพี่เติมก็ครับหลวงพี่เติมก็มาทดลองเครื่องแล้วปรากฏว่าก็เครื่องที่สองก็ใช้ได้ดี
น้ำมันเข้ามาได้
ปรับได้จำนวนดีอยู่
เปิดประตูนู่นได้แล้วครับเนี่ย
โดยเปิดไม่ได้น้องพี่เพราะว่าเดี๋ยว
ถ้าเปิดประตูได้เปิดเลย
เดี๋ยวเองปล่อยตายออก
ต้องขออนุญาตเขาก่อนครับเดี๋ยว
น้ำเต็มด่าน
เดี๋ยวน้ำมันเต็มก่อน
เสียงมันบอกว่าจะมันเสียงว่าเขามันน่ะ
ครับ
เปิดประตูให้มันไหลเข้ามาเลย
เปิดไม่ได้เดี๋ยวเขาบอกเรียบร้อย
เราหาเจอเปิด
ครับครับ อันนี้ก็ไหลแรงอยู่ไหลแรงอยู่ก็
ใส่ตามได้อีกครับ
ถ้ามีน้ำเข้ามาก็ประมาณ อาทิตย์เดียวก็คงจะเต็มแล้วเพราะว่าปีนี้น้ำเก่าก็ยังมีมากอยู่